อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ห้องวิจัยนะครับอ่าครั้งนี้ เราก็จะมา เปิดห้องวิจัย เรื่อง โรคสมองนะครับ อ่าเกี่ยวกับระบบประสาทอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับที่มัน ที่เราควรจะรู้นะครับอืม ก็คือขั้นแรกเนี่ย เราจะมา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ วิวัฒนาการนะครับของสมอง ของมนุษย์เราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ วัยเด็กนะครับ ตอนแรกอ่ะช่วง สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยนะครับเป็นวัยของการเรียนรู้จดจำ คิดวิเคราะห์นะครับทำให้สมองภายในมีการทำงานทุกส่วน เริ่มเชื่อมติดเซลล์ประสาทเข้าด้วยกัน เรียกกระบวนการนี้ว่า ไซ เนปโทเจเนซิสนะครับ ซึ่งมีการเชื่อมต่อเซลล์ประสาทมากกว่าหนึ่งล้านครั้งต่อวินาที แต่ในขณะที่สมองพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับ สมอง มันก็จะทำลายสลายจุดเชื่อมต่อเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้งานไปนะครับ ก็เกิดเป็นโรคสมองเสื่อมขึ้นนะครับมันก็จะเหมือนกับ เราเปิดสายยาง นะครับน้ำ ที่สายยางหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ สายยางมันก็จะขยายตัวนะครับอ่ะ ซึ่งเส้นเลือด ของเรามันจะประมาณประมาณสายยางนะครับแต่มันจะเหมือนสายดับเพลิงนะครับที่ เราถ้าเราไม่ได้ใส่น้ำเนี่ยนะครับมันก็จะบี้แบนนะครับแล้ว มันเหมือนกับ มันจะกัดกินกันเองนะครับนึกนึกออกไหมเหมือนกับว่า เราเลี้ยงสุนัขเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ห่างกันเนี่ย มันก็ไม่กัดกันไงนะครับแต่ถ้ามันมาติดกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกัดกินกันละ อาจจะเกิดเสียดสีอาจจะเกิดแผลอาจจะอาจจะตายอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ไม่ได้มีอะไรไปหล่อเลี้ยงมันเนี่ยนะครับ ไม่มีเลือดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม มันก็จะตายไปนะครับ เส้นทางประสาท นั้นๆก็จะปิดนะครับมันก็จะเกิดเหมือนกับโรคหลงลืม เหมือนกับว่าประมาณว่า ถ้าเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้ ฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเราเคยแต่งเพลงมาสิบปีนะครับสิบปีเราเก่งมากเลยนะครับแล้วเราไม่ได้แต่งมา แล้วเราหยุดแต่งไปสิบปีนะครับ แน่นอนแหละ ไอ้สมองที่เราเคยใช้ไปนะครับ มันก็เส้นทางอ่ะมันจะถูกปิดนะครับอืมมันจะเหมือนเราเราลืมหลงลืมแต่เราสามารถ รื้อค้นได้นะครับถ้าเรายังไม่แก่นะครับแต่ถ้าเราแก่เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดโรคสมองเสื่อมนะครับก็คือเสื่อม เสื่อมเลยแต่แต่เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ มันก็แค่อาการหลงลืมนะครับ แต่มันอาจจะลืมถาวรเลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ ไปรื้อค้นรื้อฟื้นมาเลยเนี่ยนะครับ แต่ถ้าแก่แล้วเนี่ยนะครับเซลล์เขาหยุดพัฒนาแล้วไงมันจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับไอ้ตรงปลาย เชือกหุ้มรองเท้าเนี่ยนะครับเทอร์มิเลสเนี่ย มันเริ่ม ขาดหลุดลุ่ยนะครับ รหัสพันธุกรรมเดิมเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผมดำเป็นผมขาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีการผลิตเซลล์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเสื่อมนะครับมันก็จะ อาจจะกู้คืนมาไม่ได้แต่ลืมไปเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า ก็คือขั้นนี้มันเรายังสามารถเก็บกู้หรือที่เราเรียกว่ารื้อฟื้นความทรงจำนะครับเพื่อทำการรื้อค้นเรื่องราวที่เก็บไว้ในสมองด้านบนนะครับ ที่เรียกว่าส่วนคอร์เทกซ์ คือข้อมูลภาพที่รับมาจากดวงตา มาทางประสาทนะครับอ่ะ ก็คือมันนี่นะครับ มันจะ ไอตรงสมองคอเทส่วนคอเทกซ์นั่นนะครับจะอยู่ช่วงนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ อืม จะอยู่ช่วงนี้นะครับเนี่ยอ่าช่วงช่วงบอลบอลเนี่ยอะไรไปแป๊บนึงนะฮะ อ่า นี่นะครับ ช่วงนี้เลย นี่นะครับ อ่ะสักครู่นะครับ อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ นี่นะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยนะครับ เราจะรับ อ่ามาจากภาพนะครับ ข้อมูลภาพเราเนี่ยที่สะท้อนมาจากเลนส์ลูกตาเราเนี่ยนะครับ เหมือนหลักการเดียวกับ กล้องถ่ายรูปเลยนะครับ หลักการเดียวกันเลย แต่ข้อมูลภาพมันนะครับ เหมือนหุ่นยนต์เลยนะ มันจะมาส่ง ตามเส้นประสาทนะครับ ที่ชื่อว่า lacrimal gland นะครับ มาทางตรงประสาทแกนกลางเนี่ยนะครับอ่ะแล้วมันก็จะกระจายขึ้นสมองส่วนกลางเนี่ยนะครับ แล้วก็จะกระจายขึ้นสมองส่วนบน แล้วก็ไปฉายภาพเนี่ยตรงสมองสมองกลีบท้ายทอยเนี่ยนะครับ ออกมาให้เรานะครับ ซึ่งข้อมูลความทรงจำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปนะครับ ที่ข้อมูลระยะสั้นก่อนนะครับ ที่ฮิปโปแคมปัสนะครับ แล้วก็ จะขึ้นไปที่คอร์เทกซ์เนี่ยนะครับ เก็บ ขึ้นมาที่คอร์เทกซ์นะครับ ก็จะอยู่กระจายแบบนี้นะครับ ไปทางเส้นสาย เหมือนกับ ชื่อของเส้นประสาทเนี่ยมันก็เหมือนชื่อถนนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอีกทีนะครับ อันนี้คร่าวๆ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยนะครับ เราก็ได้มานะครับ รับภาพมานะครับ สะท้อนเข้ามา จากลูกตานะครับแล้วข้อมูลภาพเนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งผ่าน เส้นประสาทนะครับเป็น ถามว่ามันมันใช้อะไรแรงดันอะไรนะครับแรงดันไฟฟ้านะครับ สะท้อนกลับมานะครับ ตัวนี้ทำงานทันทีนะครับวิ่งไปตามเลือดตามอะไรเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกอิเล็กตรอนมีไฟฟ้าอยู่นะครับในเลือดในอะไรเราเนี่ยนะครับ แล้วก็จะวิ่งขึ้นมาเนี่ยที่ส่วนสมองแกนกลางตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นประตูด่านนะครับประตูด่าน แล้วนี่ก็จะขึ้น จะขึ้นไปนะครับจะขึ้นไป จะขึ้นไปอ่า ทางฮิปโปแคมปัสนะครับ อ่า อ่ามันจะขึ้นมาทางทางนี้นะครับอ่าฮิปโปแคมปัสเห็นไหมเนี่ยนะ อ่า เห็นไหม แล้วก็ นะครับ ก็จะขึ้นมาทาง cortex เนี่ยนะครับ เห็นไหม ฮิปโปแคมปัสนี่คือความทรงจำระยะสั้นนะครับ ก็คือเก็บระยะสั้นก่อน ไปตามสัดส่วนนะครับ จะตามทางผ่านประตูด่าน อ่ะผ่านประตูด่านนะครับ ก็ผ่านประตูด่านมานะครับ ไปทางฮิปโปแคมปัสนะครับ แล้วก็ขึ้น ไปทางสมองเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้ข้อมูลภาพเนี่ยนะครับ มันก็ ไปฉายภาพให้เราเห็นนะครับ แล้วไอ้ข้อมูลภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันก็จะ สะท้อนกลับมา แล้วก็ ค่อยเข้าสู่ระยะยาวนะครับ ซึ่งเวลาเราหลับฝันเนี่ยนะครับ ไอตัวฮิปโปแคมปัสเนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานฮิปโปแคมปัส กลีบกลางเนี่ยนะครับ สมองอื่นๆหยุดทำงานหมดเลยนะครับ มันพักเครื่องอะนะครับ อ่า ตัวเนี้ยที่เราจะมาคำนวณคิดฝันเนี่ยนะครับ แต่มันก็จะมีความทรงจำระยะยาวเชื่อมติดกันมามาด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับ มันจะอยู่แถวนี้มากกว่านะครับ อยู่กับปัจจุบันมากกว่า แต่มันก็จะมีบ้างนะครับ อยู่ที่ว่าปัจจุบันเราเนี่ยคิดแล้วเรา ไปดึงข้อมูลอะไรมานะครับ จากข้อมูลความทรงจำระยะยาวเราเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมาสะท้อนภาพให้เราเห็นในความฝันเนี่ย ถามว่าฝันเราอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ กลีบท้ายทอย ที่เรียกว่า occipital lobe นะครับ lobe occipital lobe ตรงนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆที่เรียนอยู่เนี่ยสบายเลยนะครับ ถ้ามันมีนะ ถ้าเขามีสอนนะ ผมคงว่าคงไม่มีนะ ผมว่าคงเมืองไทยคงไม่มีสอนนะครับ เรื่องนี้ เพราะว่าข้อมูลของผมนี่ต้องไปแปลเอาเลยนะ เอาจริงๆนะครับ นี่มันอยู่ช่วงนี้นะครับ อ่า คออ่าเนี่ยนะครับไอ้ที่เขา กรีบท้ายทอยเนี่ยนะครับ ช่วงเนี้ย สีเหลืองๆเนี่ยนะครับอืม อ่า ก็จะไปอย่างนี้นะครับ ส่วน ลิ้นนะครับ ก็จะกลับกันนิดนึง อ่ะข้อมูล ภาพเนี่ย ข้อมูลภาพที่เราสะท้อนเนี่ยนะครับ เหมือนกับสะท้อนภาพกระจกเนี่ยนะครับ อ่ะ เข้าสู่ให้เรามองเห็นเราเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวมาดู ว่าการทำงานของ ระบบ ประสาทสมองที่ ทำให้เราเนี่ยรับรู้รสชาติเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเราเคยเปิดเรื่องห้องวิจัยเรื่อง อ่า The Matrix ไปแล้วใช่ไหม The Matrix เนี่ยนะครับเราก็ มาหาหาวิธีทำ Matrix กันแล้วใช่ไหม อ่ะอันนี้เราเรารู้แล้วว่าประสาทสัมผัสเนี่ยนะครับมาทำงานกันยังไง ลิ้นเนี่ยนะครับถ้าจำคลิปนั้นได้นะครับมันก็จะ แปลง อ่า กลไก เคมีเนี่ยครับพวกเครื่องปรุงอะไรของเราเนี่ยนะครับวัตถุดิบต่างๆนะครับ พา พาจดหมายน่ะนะครับพาพาวัสดุน่ะพาไปทั้งดุ้นเลยนะ นะฮะ ขึ้นสู่สมองนะครับเหมือนเรา กินวาซาบิแล้วมันขึ้นนะครับอ่ะมันมันขึ้นสมองแบบนั้นนะครับ ไป ประมวลเก็บทุกอย่างนะครับ ไปรู้สึกไปวิเคราะห์ทุกอย่าง เก็บไว้นะครับอืม เป็นข้อมูลประมวลออกมาให้เรา เกิดความรู้สึก รสชาตินะครับ จะสังเกตว่า จุดเชื่อมเนี่ยนะครับมันก็จะไประหว่างตา กับปากเนี่ยจะเป็นมาเชื่อมเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับ เส้นรามอินทรากับเส้นนวมินทร์เนี่ยนะครับอ่ะ เห็นไหม ที่ว่าเฮ้ยมันเหมือนกับคนละเส้นเว้ย แต่เฮ้ยแม่งเส้นเดียวกันนะครับไปจบอยู่ที่สมองนะครับ เห็นไหม นะครับเส้น เอาเป็นว่า ตรงเส้นดวงตานะครับ ถนนดวงตาเรียกว่า Lacrimal Gate เนี่ยนะครับ จะเป็นนวมินทร์และตรงปากเนี่ยจะเป็นมินบุรีนะครับ เรียกว่า อ่า คอกตา อ่า เทม เพ ไนเนี่ยครับ คอกตา เทมเพไน เป็นมินบุรีนะแล้วไอ้ตรงสมองแกนกลางเนี่ยนะครับไอ้ตรง นิวคลีอัสเนี่ยนะครับ จะเป็นรามอินทราเนี่ยมันจะมาบรรจบอะไรกันแบบเนี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็ เข้าใจง่ายนะครับมันก็มาเชื่อมเนี่ยนะครับไปมุ่งไป รามอินทรากันหมดนะครับอืม มันจะไปออกบางเขนอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาก็ เอาวัตถุดิบมาเลยนะครับเอาวัตถุดิบขึ้นไปผ่าน อ่า อ่า ทางเส้นประสาททางเลือดทางน้ำลายทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันจะส่งต่อกันไปนะครับ อ่าตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นต่อมน้ำลายนะครับต่อมน้ำลายต่อม ใต้ขากรรไกร มันก็มีรสชาตินะอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีความจำเป็นของมันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็คิดนะครับว่าไม่ตกหล่นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็คือ ทางด้านใต้ด้านล่างลิ้นเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนแปลงอนุภาคนะครับวัตถุดิบ อาหารหรือสิ่งนั้นๆจากเคมีกลายเป็นเคมีไฟฟ้านะครับ ซึ่งทางข้อมูลรูปรสกลิ่นเสียง เดินทางผ่านเส้นประสาทต่างๆเข้าสู่สมอง ผ่านไฟฟ้าที่มีอยู่ในกระแสเลือดร่างกายของเรานั่นเองนะครับ อันนี้นะครับมันก็จะได้ประโยชน์อะไรหลายๆเรื่องนะครับกับการวิจัยเรื่องนี้นะครับ มันก็ คิดว่าคงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อืม ก็จะมีเรื่องที่ที่ผมเคยเคย เคยศึกษานะครับเกี่ยวกับ คนที่คิดวิธียืดอายุเนี่ยนะครับอืม มันจะมีเหมือนน้ำยาโคนันเนี่ยนะครับเคยดูเรื่องโคนันไหมฮะ การ์ตูนโคนันที่ นักสืบ มัธยมเนี่ยนะฮะ คุโดชินิจิเนี่ยนะฮะเขา ไปโดนพวกกลุ่มชายชุดดำเนี่ย ให้กินยาพิษเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ยาพิษนั้นน่ะ มันกลับกลายทำให้โคนันเนี่ยนะครับมีผลข้างเคียง ย้อนวัยนะครับเป็น ยาย้อนวัยแล้วไอ้ยาย้อนวัยเนี่ย มัน มันสร้าง เหมือนกับว่าการ์ตูนโคนันมันสร้างที่หลายการทดลองเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอะอะไรประมาณนี้ก็คือ ไอ้ไอ้รางวัลไอ้รางวัลเนี้ยก็คือไอ้คนที่ที่ที่วิจัยรางวัลเนี้ยนะครับไอ้ยาย้อนวัยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเป็นศาสตราจารย์คนญี่ปุ่นเนี่ย เขาได้รางวัลโนเบลไปแล้วนะครับแต่มันมีคนอื่นอ่ะที่มาเอาผลงานเขาเนี่ยนะครับมามาทำเป็นวิจัยของตัวเองเนี่ยนะครับมาพัฒนา เป็นเป็นเหมือนกับ คล้ายๆมณีแดงอะนะฮะมณีแดงบ้านเราเนี่ย คล้ายๆเรื่องไอ้ลิงหลอกเจ้าลิงหลอก ของไอ้ ที่ผลิตที่ไปเอาระบบ ขับเครื่องเครื่องบินอัตโนมัตินะครับมาใส่ในรถนะครับมันก็แปลง นิดหน่อยนะครับ จากอากาศบนฟ้าเป็นวัตถุบนพื้นนะครับเป็นกฎหมายจราจร อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับแต่คือว่าเขาก็คิดได้แหละนะครับ ก็คือมันก็จะเหมือนเรื่อง fake news วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับที่จะ อาจจะกุเรื่องมาเพื่อชื่อเสียงเงินทุนการทดลองนะครับ ซึ่งไอไองานวิจัยอะที่เขาไปเอายาย้อนวัยมานะครับผมดูแล้วมัน มันมันไม่ใช่อะครับอ่ะเอาคือผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแต่คืออยากจะอยากจะทำ ก็คือถามว่าตอนนี้อยากจะพูดอะไรก็คือที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง วิจัยเนี่ยนะครับ ที่อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำแต่ว่ามันไร้สาระไงแล้วก็ไอ้เรื่องที่ มันมาจากที่ผมที่เราทำเรื่อง มนุษย์แช่แข็งกันอะจำได้ไหมครับมนุษย์แช่แข็งว่าตกลงแล้วโครงการแช่แข็งมนุษย์เนี่ย มันใช้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งสรุปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป ย้อนดูนะครับ สรุปให้ฟังว่ามันโครงการแช่แข็งมนุษย์เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไงอะ เซลล์มันเสื่อมหมดเลยไงนะครับมันเหมือนกับเราแช่ถั่วงอกเอาไว้นะฮะในช่องฟิตเนี่ยนะครับ เรากลับมาให้มันละลายอะนะฮะ ไอ ภายในถั่วงอกอะนะครับ มันละลายมันละลายออก ออกไปหมดเลยนะครับก็คือมันแข็งมันตายแล้วพอมันละลายมันก็มันก็กลายเป็นน้ำอะไรเงี้ยฮะกลายเนี่ยมันก็กลายเป็นใสๆเป็นถั่วงอกใสๆเลยนะครับ อ่าอันนี้ที่ผมเจอมานะครับมันละแล้วไอโครงการแช่แข็งก็จะเป็นมันก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็ฉีดเหมือนกับฟอร์มาลินเข้าไปด้วยนะครับ มันโอ้โหมันเหมือนก็ฉีดสารพิษเข้าไปอะนึกออกมาแล้วถ้าเรามีชีวิตอยู่เราก็ตายนะฮะเออแล้วอย่างนั้นอ่ะ มันต้องทำยังไงก่อนนะฮะคงต้องล้างสารพิษออกก่อนนะฮะ แต่ยังไงก็ตายอยู่ดีถ้าไปแช่แข็งนะครับเพราะมันเป็นการทดลอง ที่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้า ไม่ได้ประสงค์ให้มนุษย์ทำแบบนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับจบกันไป พบเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย